ายและกรรมทางใจ พระองค์ทรงชี้ชัดถึงสิ่งที่เรียกว่า วจีทุจริตสี่ หรือการใช้วาจาในทางผิดสี่ประการ ได้แก่ หนึ่ง มุสาวาท การพูดโกหกหลอกลวง สอง ปิสุนาวาจา การพูดส่อเสียด ทำให้คนแตกแยก สาม ผรุสาวาจา การพูดคำหยาบ ก้าวร้าว สี่ สัมผัปปลาปะ การพูดเพ้อเจ้อ ไร้สาระ พระอาจารย์กล่าวด้วยเสียงหนักแน่นว่า ผู้ใดกล่าววาจาเช่นนี้ ย่อมสะสมบาป เมื่อบาปมากขึ้น ชีวิตย่อมตกต่ำ ทำอะไรก็ไม่ราบรื่น หลวงพี่ฤาษีดำ หรือพระราชพรหมยาน เคยเทศเตือนญาติโยมหลายครั้งว่า ปากของคนนั้นเป็น